สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับพามาดูอาการหนึ่งเลยครับที่มักจะเจอกันเป็นประจำนะครับถ้าเจอแล้วงานจะเข้าจังเบ้อเร่อเลยนะครับนะนั่นก็คืออาการหม้อน้ำตันนะครับนะเป็นยังไง แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันตันชัวร์นะครับตามผมไปเลยครับครับวิธีง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้มาสังเกตตัวท่อนี้นะครับนะท่ออะไรล่ะนะฮะท่อน้ำครับท่อน้ำที่กลับมาจากเครื่อง นะดูนะครับสังเกตกลับจะกลับมาจากเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ด้านบน นะครับอยู่ด้านบนนะฮะแล้วกลับเข้าเครื่องเนี่ยอยู่ด้านล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูด้านบนนะครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยไหลไหลทางนี้นะครับไหลวนนะครับไหลเข้าเครื่องปั๊บนะไหลวนมาเข้านี่ นะครับเข้าหม้อน้ำแล้วก็ผ่านไปตามซี่ นะครับแล้วก็ผ่านพัดลมเพื่อระบายความร้อนออกนะครับแล้วเอาน้ำเย็นกลับไปเข้าเครื่อง นะครับคอนเซ็ปต์เขามีอย่างนั้นนะครับนะ คราวนี้เรามาดูอะไรล่ะนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญเป็นตัวบอกได้เลยครับ ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะเอาไปล้างแล้วนะครับหมายถึงว่าล้างเองไม่รอดแล้วนะครับล้างเองยังไงก็ตันอยู่ดีนะฮะนะสังเกตง่ายๆครับสังเกตก็คือว่ายางรัดเนี่ยเนี่ยรัดขอบเนี่ยนะครับ แล้วแล้วขอบของยางเนี่ยมันเริ่มบวม นะครับมันบวมมันเป่งจนจนนั่นเลยครับจนกดไม่เข้าเลยนะฮะปกติทำงานเนี่ยมันจะต้องนิ่มๆอย่างนี้นะครับนะจะต้องนิ่มๆอย่างนี้กดได้อย่างนี้นะครับถ้าบวมถ้าเป่งก็ แข็งเป๊กเลยกดไม่เข้าแสดงว่ามันตันแล้วครับนะฮะตันเนี่ยตันอะไรนะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นตะแกรงรังผึ้ง นะครับเป็นตะแกรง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 เต็มรูเต็มไปหมดเลยครับนะแล้วไอ้เจ้าขี้ตะกันเศษสนิมเศษอะไรพวกเนี้ยมันเข้าไปอุดตามรู นะครับถึงไม่เป็นสนิมก็เป็นตะกันครับเป็นขี้ตะกันนะอุดตามรูเต็มไปหมดเลยอุดตามรูเสร็จปั๊บน้ำก็ลงไปไม่ได้ นะครับลงไปไม่ได้ระบายความร้อนไม่ออกครับนะระบายความร้อนไม่ออกเนี่ยน้ำมันก็ผ่านทางรูเดน เพราะฉะนั้นมันออกมันผ่านทางรูเดนเนี่ยมันก็ไม่ได้ระบายความร้อนเลย นะครับน้ำที่ไปและน้ำที่กลับมันก็ร้อน นะยิ่งร้อนยิ่งร้อนยิ่งร้อนสะสมนะครับเป็นอาการของ overheat ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตเองง่ายๆเลยครับนะ ต้องมาทำตอนที่วาล์วน้ำเปิดแล้วนะนะครับ ก็คือติดเครื่องไว้สักพักหนึ่งพอมันเริ่มร้อนเนี่ยพอเริ่มร้อนวาล์วน้ำจะเปิดนะครับแล้วให้เรามาจับ จับตัวนี้ดู นะครับถ้าบีบไม่เข้าเลยแข็งเป๊กแข็งอืมเลยนะ นะครับเรียบร้อยแล้วครับนะเรียบร้อยแล้วต้องวิธีแก้ก็คือว่า เอาไปล้างนะครับเอาไปล้างเขาจะเปิดด้านข้างนี้ เปิดด้านข้างนี้ออกนะครับนะแล้วก็มีซี่ลวดแยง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 ทำความสะอาดนะอย่างนั้นจะเรียบร้อยกว่านะครับนะเกลี้ยงแววเลยนะสำหรับหม้อน้ำแบบนี้นะครับนะแต่เป็นหม้อน้ำแบบปิดเนี่ย จบครับทำอะไรไม่ได้นะฮะหม้อน้ำสไลไอหม้อน้ำอลูมิเนียมนะฮะหม้อน้ำแบบปิดนะครับบางทีบางรุ่นก็เปิดได้บางรุ่นก็เปิดไม่ได้นะครับนะอันไหนที่เปิดไม่ได้ก็ซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ